และประชาชน รวมทั้งสื่อมวลชนทุกแขนง คณะกรรมการจัดงานมหกรรมไหมสุรินทร์สุดยอดไหมโลก ขอกราบขอบพระกรรมไหมสุรินทร์สุดยอดไหมโลกขึ้น เพื่อเป็นการส่งเสริม
เทคนิคในการทอที่ แบบโบราณแต่ว่าคงไว้จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ ซึ่งแสดงออกถึงภูมิปัญญารวมทั้งวัฒนธรรมการแต่งกายจนได้ชื่อว่า ไหมสุรินทร์สุดยอดไหมโลก
ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ร่วมนับไปด้วยกันนะครับ สอง หนึ่ง
เชิญค่ะ
เชิญครับ ว้าว ถือว่าเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ แล้วก็เป็นภาพแห่งความทรงจำนะครับที่แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
ฉัตรวรรณาคงทวีค่ะอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะตัวแทนกลุ่มนะคะขออนุญาตเรียนเชิญนางฉัตรวรรณาคงทวีค่ะ กับ สดนะคะมูลค่า สามพัน บาทพร้อมกับใบประกาศนียบัตรค่ะ นะคะเพราะว่าเป็นผ้าไหมของ
ก็บอกว่าเวลาเขาจะสัมภาษณ์ให้บอกให้ไปถามอาจารย์ผมไม่รู้
สุรินทร์นั่นเองค่ะ
เออไอเน็ตดีกว่า
ไอ้ครู
เอาพิธีสอนไอ้ถักต้อยมา ตัวเองช่วยสุดแล้วคนอื่น
ทำเป็นที่บ้านทำเป็นทั้งบ้านผมก็นึกอยู่แล้วล่ะ
ฮะ
งานที่ยิ่งใหญ่จริงๆเลยนะครับ ซึ่งทำให้ชาวไทยเองนะครับ
เอาเลยค่ะและตอนนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ
รู้สึกตื่นเต้น ครับสำหรับรางวัลชมเชยสองรางวัลนะครับ อันดับแรกได้แก่